นามัทโทร,รัตนตยสานอมอภิวันธนาวาอังคาลาวะไวคุณแก้วหน่วยสามเมื่องนาต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อนเวทสนอนสนุกยกนิทานจะสอน ธาสะพ้นกระจบถวนหิม,มพผานก็ได้วาเทสศนาเกียงแล้วสีเงียยแหล่ตอนนิท่านทานขันสิกาตานิธานภาโพ,พธิสารปราพินีของวาดภาคหัวนเดิมเขา อาตามาก็สีน้ำม,มาเว้าจับซ้าสีอ่านตามนิทานภาคขอสีอเว้ะก่าวตาแหลงตอนนี้นั้นพุทธสรีหูแจงปะล้มเหลวสุนินสา,นจารจะน้อมนั่งมาที่ควันเจ้าห้ามให้ทางให้ มาสงสารมุติไทยมาที่นางลูกของเมียแพงอ,อ,อยู่น้ำกันแท้ๆสังสีให้วัดววนเนียม เวียดสนอนว่านี่เป็นคนเก่งกระทำทานส้างละมีคนผ่านเราก็กรมกระทำหายคงบ่อตายสั่งสีใดผ่าขางเจ้า้ามห่างว่าห่างวังหันห่วงท่านเจ้าได้ตั้งส้างก็อย่างพี่พังยานบ่อยัางพ่อเนียดขันสิงของทองใส่ สุดสายใจจากเมียนเห็นอย่างของเห็นอย่างนอแต่ปางก่อนเจ้าเคยลามเคยนอนอยู่ถึงฟ้าสา์กว้างสนมห่มดอกแกว้งไควทุกทั่วบ้านเขายอยกสรรเสริญคำเอื้อ เจ้าสีเดืนกลางไพภาคนาครนวังไวยยาสิไปทุนเจ้ากุงสนใสลองเมืองล้างทีละโทษให้ยังสิได้นางนาคร ตอนนั้นพุทธณีไปวอนิไว้หลายที่บดเตืองต่อของดโทษลูกไว้ตาใสากับโบเลียวพุทสณีจึงกลับเกี่ยวลงมาจากหอปางจากกับห่งนังขานแม่มาที่ทั้งสื่น สวดที่เกิดลงในรถข้าขออยู่จรอมาที่ยงแม่ขอพ่อบ่ได้สิจำให้เจ้าห้างกัน สิจวนดันเดินไัยคองพระเิทกับลูกแก้วทั้งนางล่ามงมาทีเอียนสินี้ไก่นครกว่างไปอำลพาพยาพอขึ้นสูหอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากามท้าวา ว่าเจ้าอย่ามีขอใาหา้่อเนื้อพอสนใสลูกสิไกใ่ให้พอมีความสุขนางนาคคอยตัวม,มาที่ฟูไฟน้ำแปลมหาพยาปัวว่าูปัว สีตามกล่าเผาผัวขอให้ปู่ญาด้อยู่ตุ่มภผยในนาครพันปีในสงสารกายามีคำหอนส่วนไส้ขอละน้อยข้องนาคอนแทนปู่มาที่โยนยกนิวได้วอนไหวกับทวายว่า ลา้อยบอกขออยู่ของนครสซาแลย่านมันเพี้ฟังสาบบ่ถือใจพระองค์ทานโอ้ปูเอาย่านขับลานนีสัมบ่เลียวน้ำพ่อไงพระสาลานกับลูกไปเสียวไ้เห็ดยังตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับโอ้พระยังขาบนี่มือ ນັ່ງມາຮ່ວງນ້ຳພໍນີ້ສນໃສຈົ້ານຳຕາພັຍັງບ สะพยเบาเสียดผู้นำตะไลย Nh าวาว n ว à o เศร้ Nh าุ่มกอดแตล่ลานน่อยก็ลุ่งจากหันไปลาแม่พูดสดันีอันต่างค้นต่างสิโสกี้ให้น้ำกันใ้เฮืนห่างแนวสิไก่กันเฮโลเต็มที่ทั้งสองฝ่าย คนบ่ตายคนบ่ตายสังสิได้ห่างนาสิเป็นว่าปวางละเมืออพูดสาดีจนว่าเกิดขัดลูกและลาน่างจากสิเป็นแนวได้บาดพากียงวังแล้ว ขื่น้ำเน้อเ้ยขืนน้ำแก้วกันหาสาลีลานสา์บอ๊อมีมอนบอ่อพร้อมสีนอนข้างอยู่วางเนียน เจ้าเคยกินของสมวานข้าวตามแต่อย่ากคำเอ้ยย่ำเจ้าพัดภาคบ้านสิหาไรวัดแต่ใสมีแต่ผลมากไม่ก้อยเผือกมันแสงไผสิจัดแจงหารแต่งพาเทา,ายไทยมาเหลือใจกูนี่ ກາແມ່ນມີສັງສິພາກບູກອອນເຫັນຢ່ງນ້ມາແລນກອນສາອ เกิดขันลลกและลานหากจากสิเป <Metal and> <inside> ็นแนวใดบาดภาคเพียงวังแล้วเขียนน้ำเดิยนเขียนน้ำสองลานแก้ว สองลานแก้วนั้นดีลายหางสองกันหาสาลีเจ้าสีตายในด้านดาวข้าวนี้ยาบ่าเห็นหอดเมื่อเศร้าจึงเลือกเฟนดอกจัดแจ้งเพ่พันเบกิกผ้าค้างทําทานผู้สุนเนวบ่เหลือทาง ลาลงปางท้องกว้างน้ำตานางกะลูนางโอ้ยโอ้เอ้ยพุทธาดีนางน้ำตาไหลลังลังย้อยเป็นพุ่มเจ้ายาวโด วดสดีน้ำตาหงกะน้ำทรงทางลานหอดมือเศร้าวเวทสันนอนนานังค้าขีข่รถโยนเทียนมาพวกเนีจ้จกขี่ขาเดินตามมาก็หล่นหลังนั่งอยู่ตามหนทางโยกมือเกินเมื่อเมื่อขอทานตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลาดประสงค์ขอพระองค์ยอทำทานบ่ให้ยังเหลือคางอาสนายมาเงินตาและผาพรลุดเลมาบ่ได้คางประทานให้กวัวสุเนวจังวะในตอนนี้ก็าหากจูบลวงแนวสองร้อยเก้าพระคาถา ฐานะคันกรจจุปลปรงกะแต่พ่อเพียงนี้เอวังที่ตนขาพระสมศรีโจไว้ษีสะกอนข้งกันหาจึงมาฟังหลักต่อสอนพระวันคำสิว่าหงนันละนามสธา